บริการเติมเกมราคาดี ได้ของไว ไว้ใจ M ทู N เติมเกมครับผม หัวข้อหลักในวันนี้จะมีแค่ หนึ่ง ตัวละครและวิเคราะห์แบนเนอร์หลังวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ ถ้าพร้อมแล้ว This is the answer เขาคือ Rondo เลวูส นักรบผู้ใช้ดาบที่สามารถตีทะลุแสงได้ โดยค่า stat พื้นฐาน มี hit point ที่เด่น พลังโจมตีกายภาพที่สูงในสายดาบพอๆกับ ทู บี เลยใช่ไหมล่ะ แต่ speed อ่ะค่อนข้างจะน้อยเพราะน้ำหนักอ่ะไปเน้นทางค่าพลังโจมตีกายภาพเยอะมาก เลยทำให้ speed เนี่ยสูสีพอๆกับท่านไซรัสนะครับ สกิลที่น่าสนใจนะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า การโจมตีที่ทะลุ type อื่นๆได้เนี่ย จะต้องดูที่ท่าโจมตีนั้น เพราะท่าโจมตีนั้นจะแปรผันตรงกับ damage อย่างเช่นถ้ากดท่าตีดาบกายภาพทะลุแสง ก็จะคิดที่ damage กายภาพเท่านั้นนะฮะ โดยท่าดาบทะลุแสงของ Rondo เนี่ย จะมีหลักๆคือแบบเดี่ยว สี่ ฮิต แล้วก็แบบเดี่ยว หนึ่ง hit ที่เป็น nuke กลางๆ สามารถฟื้นฟู บี พี ให้ตัวเองได้ แล้วก็แบบ nuke หนัก ถ้าชาร์จ max ก็จะได้ critical hit ไปเลย แล้วก็ถ้าแบบหมู่ สาม ฮิต สิ่งที่พิเศษก็คือถ้าชาร์จ บี พี max ก็จะเพิ่มอีก สอง ฮิต เป็นการตีดาบหมู่ ห้า ฮิตครับ สำหรับสกิลไม้ตายของ Rondo นะครับ จะเป็นการ nuke เดี่ยว แล้วก็สร้าง buff Sacred Flame Blessing ซึ่งทำให้เริ่ม turn ต่อไป จะเพิ่ม บี พี บวก สาม ไปจนจบ สี่ turn นะฮะ ซึ่งเป็นท่าที่ดีที่เอาไว้สามารถประสาน combo กับ Holy Impulse ทำให้กดเบรกด้วยดาบทะลุแสง ห้า ฮิตอย่างต่อเนื่องง่ายดายเลย แต่ส่วนตัวพบเอสแนะนำว่าแค่ ยู เก้า ไปก่อนละกัน เดี๋ยวพอขึ้น หก ดาวน่ะ ค่อย ยู สิบ ก็ได้ passive น่าสนใจก็จะมีการเพิ่ม damage ดาบให้ตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการฟื้นฟู hit point ตัวเองด้วยค่า Potency เก้าสิบ หากมีเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ประดับ Awake สี่ของ Rondo เนี่ย กลไกเนี่ยก็คล้ายๆกับโนนาเลย คือการฟื้นฟู บี พี บวก หนึ่ง หน่วยใน สาม turn แรก แล้วก็มี damage ดาบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะทำออกมาให้ Rondo ใช้เพียงคนเดียว แต่บางทีก็อาจจะให้นักดาบที่เก่งกว่า Rondo ใช้แทนก็เป็นได้ครับ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าถ้าจะ Awake Rondo อ่ะให้ Awake สี่ก่อน แล้วค่อยจบที่ ยู เก้า ยู สิบ เมื่อพร้อม แล้วก็ควรกดหรือไม่ แนะนำว่าให้รอริชาร์จหรือลุ้นลาในอนาคตก็จะดีกว่านะฮะสำหรับคอนเทนต์ระดับเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ย Rondo เนี่ยใช้งานโคตรคุ้มมาก พอๆกับท่านไซรัสและเซซิลี่เลย จึงเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่บังเอิญได้เนี่ยจะคุ้มมากในระหว่างที่หาริชาร์จนะครับ วิเคราะห์แบนเนอร์หลังวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ ถ้าได้ หนึ่งใน ห้า ตัวละครแรกอย่างทันไซรัส หมออันเฟน แม่พระโอฟิเลีย ทีเลียน หรือเซซิลี่ และนักก็ คุณจะมีตัวแบกต้นเกมที่ทรงพลังได้อย่างง่ายดาย ส่วนฮาร์รี่น่ะหรอ ไปรอตัวลิงลมเจ๋งๆ อย่างโซเฟียเอ็กซ์ดีกว่าไหม และสำหรับ Rondo นะฮะ ถ้าบังเอิญได้อะจะคุ้มกว่ากดโดยตรง แนะนำว่าให้รอที่ตู้ริชาร์จหรือตู้ออสเทล่าเมมโมรี่ที่เป็นตัวเก่งๆ จะดีกว่าครับ ทั้งหมดก็มีแค่นี้ ถ้าได้ฟังรีวิว Rondo จนจบแล้วก็จะรู้ว่าถ้าไปรอตู้ออสเทล่าตัวต่อไปที่เป็นริชาร์จแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เจอ Rondo เช่นกัน ก็ขอให้สวดมนต์และภาวนาให้เจอนะครับ ทั้งหมดก็มีแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า สวัสดีครับ